โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาทำคลิปรับฟาร์มเลเวลแบบคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับในการฟาร์มเลเวลคนเดียวนะก็สำหรับเลเวล1ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสูตรนี้นะครับจะทำยังไงนะโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA SHOP ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ ลาวาบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุดคูลมีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate 6 และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้เราเลเวล1ใช่ไหม ให้เราเก็บกล่องนะครับผม เก็บกล่องทั้งหมดเลย ให้เรามีตังค์ให้ครบ 30,000 ก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปซื้อหนังกระติกที่เกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันเนอะชวบ ก็แนะนำนะให้ฟาร์มตังค์ที่เกาะบาร์กี้นะครับ เกาะบาร์กี้มันจะมีกล่องสีทองนะ มันเอ้ยไม่ใช่กล่องสีทองเลย มันจะเป็นกล่องสีเงินทองนะครับ มันจะอยู่หน้าเกาะนะมันจะเกิดตลอดนะครับ ไม่ใช่เกิดตลอดดิ ถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนนะครับ เพื่อนที่มีเซิร์ฟ VIP นะ เราก็ไปเข้าเซิร์ฟเพื่อนได้นะ เพราะว่าเข้าเข้าออกออกปุ๊บ มันจะกล่องมันจะเกิดตลอดทุกครั้งที่เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มเงินกันที่เกาะบาร์กี้กันก่อนเนอะ โอเค มา เมื่อเรามาถึงเกาะบาร์กี้นะครับผม ให้เรา save จุดเกิดไว้เนอะ save ไว้นะครับ ก็เซฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้เรามาเริ่มเก็บกล่องจากตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีกล่องสีเงินอยู่เนี่ยเห็นไหม สีอะไรสีฟ้ากล่องสีฟ้านะครับเห็นไหมได้ 2,000 แล้วนะครับ แล้วก็บนนี้มันจะมีกล่องหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้คือฟาร์มตังก่อนนะครับให้เรามีตังครบ 30,000 ก่อนให้เราไปซื้อหนังกระติกนะครับแล้วเราก็ไปต่อที่ Water 7 นะครับในการแบบฟาร์มกับ NPC นะครับตัวที่แบบเลเวล625นะฮะ ก็กล่องที่3นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องที่4นะฮะในบ้านนี้ นี่นะครับได้แล้วนะครับ 5,000 นะครับผม รอบนึงอ่ะจะได้สักประมาณ 5,800 นะครับผมทีนี้เราก็ ออกเซิร์ฟนะครับเข้าเซิร์ฟใหม่อะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบไม่มีเพื่อนในเซิร์ฟ VIP เนอะโอเค อันนี้รอบที่2นะครับ ชึบเห็นไหม กล่องสีฟ้านะครับรอบนี้ได้ 2,000 เนอะ ชึบ ไปเก็บกล่องนะครับเก็บกล่อง ฟาร์มตังให้ครบ 30,000 ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปซื้ออาวุธ 10,000แล้ว โอเค ก็ให้เราออกเซิร์ฟนะครับแล้วก็เข้าไปใหม่เงี้ย จนครบ 30,000 นะครับใครบอกเลเวล1เก็บตังค์ไม่ได้นะครับเก็บได้นะถ้าใช้วิธีนี้นะครับ โอเคเก็บกล่องไปเก็บกล่องมากลายเป็นร่างเบคอนเฉยๆเลย <laughs> จากเป็นตัว noob เมื่อกี้นะครับสีฟ้านะครับก็ตอนนี้นะครับจะมีเงินครบ 30,000 แล้วนะครับ 31,000 แล้ว 31,000 แล้วนะครับ ชุบเดี๋ยวเราก็ซื้อเรือนะครับไปที่เกาะ มาริฟอร์ดใหญ่นะครับ หรือจะไปเรือฟรีก็ได้นะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างมีตังค์นะครับผม ก็ซื้อเรือ300แล้วกันนะครับ ใหญ่หน่อยจะได้เร็วๆนิดนึงนะครับ ไปเลย โอเคเมื่อเรามาถึงมาริฟอร์ดใหญ่แล้วนะครับชึบ ให้เราไปตรงนี้นะตามเรามานะครับขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เก็บกล่องด้วยช่วงนี้เงินมีค่า ให้เราเข้ามาเลาะซอกนี้นะครับที่ซอกนี้นะครับจะมี NPC ขายของอยู่นะไอ้พวกนี้มันก็จะมีพวกปืนอะไรขายนะครับผมเนี่ย มีอยู่ 2-3 ปืนนะครับ อันนี้นะครับคือหนังกระติกอันแรกราคา 30,000 นะครับ จัดไปเรียบร้อยตอนนี้มีหนังกระติกแล้วนะครับเครื่องมือทำมาหากินนะครับ ก็ทีนี้นะครับผมให้เราไปที่เกาะ Water 7 ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอ reset ตัวละครแป๊บนึง โอเคที่ reset ตัวละครเพราะว่ามันใกล้กว่านะเราจะได้ต้องเสียเวลานะครับขับเรือมาผ่านเกาะบากี้อีกนะครับชึบ มาทีนี้เราก็เดินทางไปที่ Water 7 นะครับเพื่อทำการฟาร์มลัดเวลเลยนะครับ โอเค ถึง Water Seven แล้วนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมทำการฟาร์มแบบลัดเวลแล้วเนอะเราใช้เวลาในการเตรียมการนะครับ ตั้งแต่เก็บเบลีนะครับผม เก็บเบลีครบ 30,000 แล้วก็ไปซื้อหนังกระติกอะประมาณ 10 นาทีเนอะ ก็ทีนี้ให้เรามา save จุดเกิดไว้ที่นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการแบบ ฟาร์มได้เลยนะ ฟาร์มได้เลยนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมใกล้แล้วนะครับ จังหวะนี้ใกล้แล้วนะครับ โอ้ โอ้ เป็นไงล่ะ โอ้โห กระฉูดไปดิ โอ้โห เราใช้เวลาในการ เก็บเลเวลทั้งหมด ตั้งแต่รวมวิธีการเลยนะ ใช้เวลาไปประมาณ รวม 20 นาทีได้นะครับ ตั้งแต่หาเงิน จนไปซื้อหนังกระติกนะครับ แล้วก็ข้ามเกาะมาเก็บเลเวลที่นี่นะครับ กดโค้ด EP คูณ2ไป1รอบนะครับ ขึ้นมา 28 เลเวลนะฮะ ก็ทีนี้เรามี stat แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะง่ายแล้วนะครับ ทีนี้ง่ายแล้วจริงๆ ให้เราอัพปืนไปเลยครับผม อัพปืนไปให้หมดเลยนะครับ ทีนี้แหละคอยดูนะ เมื่อกี้ ยิงทีเท่าไหร่นะ 11 ใช่ไหม ดูรอบนี้นะครับ 1 2 3 4 โอ้ 7 8 9 แล้วก็เดินเลยนะครับ ทีนี้น่าจะไวขึ้นนะครับทีนี้น่าจะไวขึ้นนะครับยิงทีละ45แล้วอะ โอ้ โอ้ โอ้โห35ครับเลเวล35นะครับทีนี้ก็อัพปืนไปเลย เรามันสายรัดฟาร์มอยู่แล้วนะครับอัพปืนไปเลยนะครับอัพปืนเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ stat ปืน100แล้วนะครับ จะตายแล้วจะตายแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย level up 1เวล2เวล3เวล4เวลนะครับตัวละ4เวลอ่ะท่านผู้ชม มา อัพไปอีก เลือดไม่ต้อง มา โอเคพอแล้ว50เลเวลกลมๆ อ๋อ51แล้วครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปลัดฟาร์มเลเวลนะครับผมที่เกาะ Water 7นะครับ ก็ <laughs> เป็นไงบ้างเทคนิคนี้นะครับผมเอาไปลองใช้กันได้นะครับผมก็ถ้าไม่รวมนะครับถ้าไม่รวมหาตังไปซื้อหนังกระติกนะก็จะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับในการฟาร์มเลเวลตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล51นะครับผมโอเค ก็สำหรับเทคนิคนะครับผมในการยิงไอตัวนี้ ให้เรายิง 10 ทีนะครับผมกดรัวๆเลยให้ยิงโดนสัก 10 ทีแล้วเราค่อยขยับนะ เพราะว่ามันจะปล่อย skill ช่วงนั้นนะครับ มันจะบวกลบประมาณสัก 1 วิอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้เราขยับไป แล้วก็ซอยไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะยากแค่เลเวล1อ่ะที่ช่วง damage ที่เราทำได้แค่ 11 อะไรแค่นั้นนะครับ ทีหลังจากนั้นนะครับ ให้เราอัพปืนไปรัวๆทีนี้มันก็จะเริ่มยิงแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปสอนลัดฟาร์มเลเวลที่แบบคิดว่ามันจะโอเคที่สุดแล้ว <laughs> ที่ทำมานะครับผมโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดที่เคยแจกไว้ด้วยนะครับไว้ใต้คลิปนะครับไว้แบบคนที่แบบเพิ่งมาฟาร์มเลเวลใหม่ได้มาใช้กันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.